วิธีสร้างคอจีนแบบง่ายๆ วัดจากกระดาษขึ้นไป3เซนติเมตรเราขีดเส้นเป็นแนวเอาไว้ ติ๊กคอหน้าและคอหลัง ได้เท่าไหร่ก็ขีดเส้นขึ้นไป ขีดเสร็จแล้วก็วัด2เซนติเมตรจากนั้นเราจะได้มาขีดโค้งนะคะ แบ่งครึ่งระหว่างคอหน้าและก็เส้นไหล่ที่เราติ๊กเอาไว้ โค้งเสร็จแล้วมาตีขึ้นนะคะ3เซนติเมตรเพราะว่าปกอันนี้จะอยู่ที่3เซนติเมตรแล้วก็โค้งตามที่เราขีดเอาไว้เลยค่ะ มาวัดรอบคอหน้าอีกทีนะคะ ได้เท่าไหร่ก็วัดเอาไว้ติ๊กเอาไว้แล้วก็ตีเฉขึ้นไป วัดจากมุมกระดาษอยู่2เซนติเมตรตีเฉแล้วก็มาขีดโค้งตรงปกให้สวยงามอีกทีหนึ่งยังไม่จบนะคะ เรามาขีดตรงกลางไหล่นะคะ ให้เป็นแนวเฉียงๆแบบนี้แล้วตัดกระดาษออก ตัดตรงกลางที่เราขีดเอาไว้นะคะ แล้วก็เกยขึ้นมา1เซนติเมตรใช้สกอตเทปแปะค่ะทุกคนใช้สกอตเทปแปะ จากนั้นเรามาแต่งปกใหม่ให้สวยงามค่ะ เมื่อได้ตามต้องการแล้วเราก็มาตัดนะคะ ตัดปกออกมา จะบอกว่าช่างใช้วิธีนี้เป็นประจำนะคะ ในการสร้างแบบคอจีนนะคะ บอกได้เลยว่าสวยงามค่ะ